เฮ้ยพวกแก ไม่คิดเลยนะเว้ยว่าวันนี้มันจะเป็นเรื่องจริงอะคือที่พวกเราแบบ จะเรียนจบกันได้เนอะใช่ไหม
ไม่อยากจะคิดเลยอะ
ถูกไหมล่ะ
มันเป็นไปได้เว้ย
เฮ้ยแต่วันนี้ก็มาถึงนะ วันที่พวกเราแบบรับปริญญากันหมด นะแล้วก็เรียนจบกันคือแบบ แต่หลังจากเนี้ย มันถึงวันที่มันจะต้องแบบ มันต้องแยกย้ายเนาะ ให้พวกเรา กอดกันหน่อยได้ไหมวะ
ได้เลย
เฮ้ยร้องเพลงประจำกลุ่มเนาะ
พวกเรามากันอีกแล้ว แม้ว่าเราจะจากกันไป
ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยพอดีกว่า
เดี๋ยวร้องไห้
จำไว้นะเว้ยทุกอย่างมันคือ moment มันคือประสบการณ์ที่เราผ่านกันมาด้วยกัน4 ปี
ตั้งแต่วันแรกที่กูก้าวเข้ามาจนถึงวันนี้กูจะไม่มีวันลืมพวกมึงเลย
อยู่ในใจเว้ย
กูจะคิดถึงเสียงหัวเราะพวกมึงนะเว้ย
เราต้องนัดเจอกันอีกนะเว้ยพวกมึง
เฮ้ยแต่ว่าอยากอยู่คุยด้วยนานกว่านี้นะแต่พอดีมาม้าเรามารับแล้วเฮ้ยยังไงเดี๋ยวเจอกันนะเพื่อนเราต้องนัดเจอกันนะ
เฮ้ยเพื่อนก้าวเว้ย
ได้
ดีเว้ยก้าว
โชคดีเว้ยคิดถึงอ่ะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
รักนะก้าว
ไว้เจอกัน
เจอกันเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ๊ย
เฮ้ยตัดผมก็ไม่บอก
วิก
มึงก็รู้ว่ากูใส่วิกแบบนี้มาตั้งแต่สมัยปีหนึ่งแล้ว
เนี่ยมันก็ชอบแกล้งตลอดเลยนะ
เหมือนเดิมเลยว่ะ
แล้วกูเคยโกรธอะไรไหม
ไม่เคยโกรธตลอดเลย
ทุกอย่างมันคือเพื่อน
นี่กูจะเมาให้ฟัง
ยังไง
เจอก้าวใช่ปะ
อีก้าวไอ้เรื่องลูกแง่อะไรนี่นะจริงๆมันไม่ใช่อะไรมันเป็นข้ออ้างมึงเคยเห็นมาม้ามันมารับแบบตัวเป็นๆไหมล่ะ
ไม่เคย
กูได้ข่าวมานะไม่ใช่แม่
ใคร
ใครวะ
ผู้หญิงแม่ไม้เลี้ยงมัน
นี่ไง
จริงเหรอ
จริง
เด็กเจ๊เหรอ
เด็กเจ๊แล้วคือบอกว่ามาม้ามาไม่มีหรอก
กูพูดตรงกูฝืน
กูไม่ได้ชอบมัน
แต่ว่าแบบถ้าสมมติตัดมันไปนะพวกเราสี่คนแม่งก็แบบ
แม่งก็อยู่กันได้เอาตรงๆป่ะ
แม่งปึ๊กๆอ่ะ
แม่งปึ๊กอยู่แล้ว
ปึ๊กสุดแล้วอ่ะ
เอาจริงนะเว้ยกูรักพวกมึงว่ะ แต่ว่ากูก็ ต้องไปแล้วเหมือนกันว่ะ
เอาไปไหนอ่ะ
แฟนกูมาหา
อ้าว
มีความสุขจริงว่ะที่ได้เรียนพวกมึงนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย
เฮ้ยเติ้ล เฮ้ยกูไม่อยากให้มึงแบบว่ามึงไปไหนเลยอ่ะอยากเจอมึงตลอดเลยตลอดไปอ่ะ
เดี๋ยวกูต้องกลับมาอีกเรื่อย
ๆสัญญานะเว้ย
มึงต้องกลับมาอีก
กลับมาอีกด้วย
ๆโอเคเฮ้ยไว้เจอกันเว้ย
เจอกัน
เดี๋ยวไว้กินกลาง
วิดีโอคอลเพื่อน
มีอะไรโทรมานะ
เจอกันเพื่อน
กลับมาครั้งเดียวก็พอแล้วกูว่านะ
ทำไมมึงถึงคิดแบบนั้นมึงบอกกูหน่อย
นี่อีมันเป็นคนสกปรกมากมึง
ที่แบบกูนั่งข้างมันแล้วได้กลิ่นเหม็นนี่คือ
กูก็นึกว่ากูได้กินอยู่คนเดียว
นี่คนบ้าอะไรใช้น้ำหอมไม่กลิ่นน้ำหอมอะใช้ปลาร้า
กูถึงว่านั่งใกล้มันกูอยากกินส้มตำทุกที
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
กูว่าแล้วไงมึงต้องกลับมา
กลับมาแล้วไง
ลืมของกูฝากของในกระเป๋ามึงไง
เฮ้ยเพื่อนโอเคเฮ้ยอยู่ในนี้เลยเหมือนเดิมเพื่อนนั่นแหละ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย วี
คนละเพลงมงคล
มึงขอให้ตรงจังหวะหน่อยสิ
กูเคาะตรงจังหวะมึงร้องให้ตรงเพลงก่อน
เฮ้ย กูแล้วเดี๋ยวกูไปก่อนไปก่อนไปก่อนเจอกัน
มาอีกนะเว้ย
ได้
อย่าลืมด้วยเพื่อน
เจอกันเจอกันเจอกัน
อย่าลืมไว้เพื่อน
โอ้ยมึงดูดสูดไปขนาดนั้น
โอ้ยเต็มปอดกูเลยอ่ะ
ดูนี่มันมามือชนกับกูมึงดม
โอ้ยดูสิมึงไปตัดมือทิ้งเลยนะเอา
อีกัส
อะไรอ่ะ
เผอิญว่าที่บ้านมีปาร์ตี้อ่ะกูต้องไป
เอาฉลองให้มึงวันนี้เหรอ
ใช่พ่อกับแม่รออยู่
เจอกันนะพลอย
ได้เพื่อนไว้เจอกันไปแล้วมึง
เจอกันนะพลอย
ไว้
เจอกันนะพลอย
เจอกันมึง
กูเหนื่อยมากเลย
กูก็เหนื่อยเหมือนกันแหละ
โอ้ย
คือกูจะต้องแสดงความรักอะไรที่มันไม่ได้รักกันแบบนี้อีกนานแค่ไหนวะ
นี่พูดถึงนะอีพลอยในตัวดีนะ มันไปห้องมึงใช่ปะ
ไปดิ
อ่อยมึงนะเอาจริงแล้วนะมันบอกมึงว่ามากับมงคลคนเดียวถูกต้องไหม
เออพูดกูอย่างนี้เลย
มันไปทั่วคณะเลยที่วันนั้นที่มึงไล่กูฟังว่ามันนั่งเก้าอี้แล้วมันเอาขาขึ้นอย่างเงี้ย
มัน กดคอม
พิมพ์คอมพิวเตอร์มึงอยู่ใช่ไหม
แล้วกูนั่งตรงข้ามมึงเว้ยอย่างเงี้ยกดปุ๊บ
มันก็เห็นมึงแหละ
เห็นแหละ
เออมันทำไงวะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยนายถ้าเกิดว่าเราแบบเลยคือเชื่อไหมตอนพอมันยกขาปุ๊บกูนั่งอยู่แบบ
มึงทำไง
เฮ้ยอะไรวะ
งงอ่ะงงอ่ะงงอ่ะ รู้วะ
เพื่ออะไรวะ
เออ
ทุกวันนี้ก็ยังสงสัย
เอ้ยแล้วมึงไม่มีธุระอะไรกับเขาบ้างเลยเหรอ
เออ กูก็ขอตัวกลับก่อนแล้วกันเว้ยเพราะว่าวันนี้กู นัดน้องกูไว้เฮ้ยเจอกันเว้ย
เฮ้ย
รักนะ
ตลอดเลย
ดูแลตัวเองเว้ย
เออ
ขอตัวก่อน
เจอกันนะมีอะไรต้องถึงกันนะ เจอกัน นี่กูอยู่สังคมไหนเนี่ยฮะดีนะกูอยู่คนสุดท้ายกูรอดตัวไปเลย กลับดีกว่า โอ้ยแล้วกว่าจะกลับกันแต่ละคน กูจะบ้าตายกูหมดน้ำลายพูดแล้วเนี่ย
เป็นไง กูก็ไม่ชอบแม่งมานานแล้ว คนบ้าอะไรลำทั้งวันเลย
แม่งเหมือนเดิมไม่มีผิดเลย
เดิม
เชื่อไหมตั้งแต่วันแรกที่มันเข้าวิไลมาเนี่ยคือมันก็นินทาพวกมึงมาตั้งแต่แรกแล้ว
ทุกเรื่องที่แบบพูดมาคือแบบมันก็เป็นเรื่องที่แบบมันก็รู้กันอยู่แล้ววะ
มันรู้กันอยู่แล้ว
มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงอะเพื่อน
มันเคยว่ามึงต่อหน้ากูด้วยนะรับหลังอะ
เฮ้ย
รู้เลย
ที่กูพูดว่ามึงไอ้ก้าวกูตามน้ำเลยนะ
มันก็ต้องตามไป
มันต้องตามมันไปมึงเพราะถ้าเราไม่ตามมันบี้เราเละเลย
แล้วเราจะไม่รู้เรื่องมันจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรา
ใช่ ไอเนี่ยมึงต้องโดนซะบ้างแม่งนินทาเขาไปทั่ว มึงก็โดนบ่อยพลอย
กูว่าแหละ
พูดอย่างเงี้ยกูจะหอมมึงนี้ได้เลยนะ ไม่คิดอะไร
มันเป็นคนแบบ
นี่มึงแอบรวมหัวกันนินทากูเหรอ
แล้วเรื่องที่มึงพูดกับไอ้พลอยอะที่
ปล่อยเว้ยคือจริงๆพลอย
เฮ้ยพวกมึง
เฮ้ย เฮ้ยไม่คิดเลยอ่ะ
คือจริงๆแล้วคือแบบพอมันกำลังจะขึ้นรถเมล์เว้ย คือใจมันคิดถึงพวกมึงอ่ะก็เลยต้องกลับมาเลยอ่ะ
มึงเหมือนกูเลยกูนี่แบบคือไปถึงน้องแล้วแบบเฮ้ย cancel เว้ยเดี๋ยวเจอวันหลังดีกว่า
แล้วก็มาเลยเนาะแล้วแฟนมึงอ่ะ
กูไปหาแฟนแต่เอาจริงว่ากูทิ้งแฟนได้
เฮ้ย
แต่กูทิ้งพวกมึงไม่ลง
เฮ้ยแล้วแม่มึงอ่ะ
ขอแม่กูบอกว่ากูใจกูพวกแต่พวกมึงอ่ะ
เอาแล้วมาม่า
ก็มาม่าก็บอกว่ารอแป๊บนึงขอกลับมามาม่าก่อน
เฮ้ย ดีว่ะ
เออดีว่ะ
เราไอ้นี่พร้อมๆกันเลยไหมเราออกพร้อมๆกันไหม
ก็ดีก็ดี
พร้อมกัน
สลับใจพร้อมกันนะ
ก็ดีก็ดี
อันนะ1 2 3